ผู้โซ่วันวันเนี่ยผู้โซ่วันวันเนี่ยของพวกท่านมีอายุยืนยาวนาน เป็นหมื่นหมื่นปี
ต้องบอกเลยครับว่าก่อนหน้านี้นะครับหลวงปู่พระมหาศิลาท่านได้เมตตาเหล่าทหารไทยมากๆครับหลวงปู่ท่านได้เดินทางนะครับไปมอบเงินจำนวน2ล้านกว่าบาทนะครับให้กับท่านแม่ทัพภาคที่2ซึ่งเป็นตัวแทนที่จะนำปัจจัยเหล่านี้นะครับนำไปช่วยทหารที่อยู่ชายแดนนะครับซึ่งหลวงปู่นะครับท่านเมตตาเล็งเห็นความสำคัญนะครับของรั้วของชาติครับท่านรู้ว่าเหล่าทหารเนี่ยลำบากมากๆและทุกคนนะครับก็ต้องการขวัญและกำลังใจอย่างมากนะครับในภารกิจครั้งนี้หลวงปู่นะครับท่านได้เมตตามากๆครับจึงจัดพิธีพุทธาภิเษกโดยมีคุณปุ่นเศรษฐีนีใจบุญเป็นประธานในการสร้างเหรียญวัตถุมงคลครั้งนี้ครับชื่อว่ารุ่นพหุรมานนะครับเป็นเหรียญศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นเหรียญมงคลซึ่งตั้งใจนะครับจะนำไปมอบนะครับให้เป็นขวัญและกำลังใจกับพี่น้องทหารไทยนะครับที่อยู่ในตะเข็บชายแดนซึ่งกำลังรักษาดินแดนเพื่อให้ไม่มีศัตรูเข้ามารุกรานนั่นเองและเหรียญพหุรมานนี้นะครับได้ทำการพุทธาภิเษกนะครับโดยหลวงปู่พระมหาศิลาท่านได้เมตตาพุทธาภิเษกอธิษฐานจิตเดียวเลยนะครับยันนี้นะครับเป็นยันพหุรมานครับผมชอบมากๆเลยนะครับว่ายันนี้นะครับเป็นยันศักดิ์สิทธิ์นะครับของหลวงปู่พระมหาศิลาเลยนะครับเป็นยันพระหุรมานครับซึ่งด้านล่างนี้นะครับมีการเหยียบอาก้านะครับซึ่งยันนี้นะครับจะเป็นยันมงคลที่จะเป็นขวัญและกำลังใจนะครับให้เหล่าทหารไทยนะครับมีกำลังใจในการกล้าและสู้ศึกเขาว่ากันว่ายันนี้นะครับพหุรมานใครมีไว้ไร้พ่ายครับเป็นยันแห่งผู้ชนะอย่างแท้จริงเมื่อพี่น้องทหารไทยเหล่านี้ได้เหรียญวัตถุมงคลพหุรมานรวมทั้งยันก็จะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องทหารทุกคนนะครับที่ทำหน้าที่อยู่ที่ตะเข็บชายแดนมีกำลังใจนะครับแล้วก็มีความกล้าหาญในการทำหน้าที่ครั้งนี้ได้อีกยิ่งขึ้นเยอะๆๆอีกมากมายเลยทีเดียวครับและในวันนั้นนะครับผมเองโปรดิวเซอร์ยุงเนี่ยครับได้ถวายงานนะครับทำหน้าที่ครั้งใหญ่ครับซึ่งพี่ปุ่นนะครับแล้วก็ท่านแม่ทัพภาคที่2ได้มอบเหรียญพหุรมานซึ่งเป็นเหรียญอันทรงคุณค่ามากๆนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญทองคำซึ่งมีเลขโค้ดตั้งแต่เลข1ถึงเลข9มอบให้ผมทั้งหมดนะครับ9เหรียญเพื่อให้ผมนะครับนำเหรียญทองคำทั้งหมดนี้มาประมูลให้กับพี่น้องที่มาร่วมบุญนะครับที่ธรรมอุทยานรวมถึงคนที่ดูไลฟ์สดนะครับได้ประมูลออนไลน์นะครับร่วมบุญกันผมตั้งใจมากๆในการประมูลเหรียญครั้งนี้ครับเพราะว่าปัจจัยทุกบาททุกสตางค์จากการประมูลเหรียญทองคำทั้ง9เหรียญนี้จะนำไปถวายหลวงปู่พระมหาศิลาทั้งหมดและนี่นะครับคือเหตุผลที่ผมตั้งใจมากๆในการเป็นพิธีกรประมูลเหรียญทั้ง9เหรียญอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ
องค์แรกเลขโค้ดหมายเลข9ถ้าพร้อมแล้วยกมือใส่ราคาคุณโนพันพันล้าน200,000 บาทพี่ปิง300,000 บาท
โนพันพันล้าน
เท่าไหร่
350,000 50,000 บาท
350,000 บาทคุณนุ่นพันล้านครับตบมือ 350,000 บาท มีมากกว่านี้ไหมครับ หมายเลข9รายได้ทุกบาททุกสตางค์ถวายหลวงปู่พระมหาศิลาทั้งหมด 450,000 บาทหมายเลข9นับ5
แม่ใหญ่ติ๋งขึ้นนำนะครับตอนนี้
นับ4ออนไลน์ออนไลน์ปาดได้นะครับ
เบอร์9นะ
นับ3 450,000 บาทตอนนี้อยู่ในพี่ติ๋งนะครับ
นับ
ออนไลน์ปาดได้เลยนะ
2
นับ2
เบอร์9นะ
450,000 บาทพี่ติ๋งนี่คือเหรียญแห่งความทรงจำนะครับเหรียญทองคำหมายเลข 9 สุดในสาย
สุดในสายนะ เลข9นะ
องค์ครูและเหรียญนี้ตกเป็นของคุณติ๋ง 450,000 บา
เอาสาธุ
ท สาธุครับตบมือให้พี่ติ๋ง
และสุดท้ายนะครับเราได้ประมูลเหรียญทองคำพระหุรมานทั้ง 9 เหรียญนี้ตั้งแต่เลขโค้ดเลข 1 ถึงเลข 9 เราได้เงินบริจาคจากการประมูลทั้งหมด 3 ล้านบาทครับดีใจมากๆนะครับเป็นบุญมากๆที่ผมได้ทำหน้าที่นี้ครับต้องขอบคุณเศรษฐีนีใจบุญนะครับก็คือพี่ปุ่นนะครับอีซูซุตรีเพชรนะครับเป็นผู้สร้างเหรียญเหรียญนี้นะครับมอบรายได้ทั้งหมดให้แก่พี่น้องทหารไทยทุกคนนะครับและต้องขอขอบคุณนะครับท่านแม่ทัพภาคที่2นะครับท่านเป็นฮีโร่ของพี่น้องชาวไทยอย่างแท้จริงครับและในวันนั้นนะครับพี่ปุ่นนะครับแล้วก็ท่านแม่ทัพภาคที่2เนี่ยได้เป็นตัวแทนนะครับในการนำปัจจัยทั้งหมด 3 ล้านบาทนำขึ้นถวายหลวงปู่พระมหาศิลานะครับดังภาพที่เห็นอยู่นี้ครับ
ต่อมือต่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 อเลย สาธุ
เงินทั้งหมดนี้นะครับคือเงินจำนวน 3 ล้านบาทนะครับที่ได้จากการประมูลเหรียญทองเมื่อกี้นี้นะครับนำมาถวายหลวงปู่ให้เห็นกันแบบโปร่งใสแล้วก็ทุกบาททุกสตางค์มอบให้หลวงปู่นะครับไปสร้างบุญสร้างกุศลในสาธารณกุศลที่หลวงปู่ท่านต้องการเลยและหลวงปู่ท่านได้ดำริครับว่าเงิน 3 ล้านบาทที่ทุกคนได้ร่วมกันถวายมานี้นะครับให้นำไปสร้างพระธาตุเจดีย์โนนสาวเอไปสร้างวัดสวนธรรมปิติทั้งหมดเลยครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกคนนะครับที่มาร่วมบุญในการประมูลเหรียญทองคำรุ่นพระหุรมานในวันนั้นและสุดท้ายผมต้องขอบคุณนะครับท่านแม่ทัพภาคที่ 2 มากๆนะครับในการเป็นรั้วของชาตินะครับปกป้องอธิปไตยให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับได้อยู่บนพื้นแผ่นดินแห่งนี้อย่างมีความสุขและต้องขอขอบคุณนะครับพี่ปุ่นนะครับเศรษฐีนีใจบุญท่านนี้นะครับที่มาเป็นเจ้าภาพนะครับในการสร้างวัตถุมงคลรุ่นพระหุรมานรุ่นนี้นะครับผมเองนะครับก็ได้ร่วมบุญในครั้งนี้นะครับแล้วก็ได้รับเหรียญพระหุรมานนะครับเหรียญมงคลอันทรงคุณค่าที่จะเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยนะครับได้ระลึกว่าครั้งหนึ่งเราได้สร้างบุญสร้างกุศลเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องทหารไทยเหรียญนี้นะครับจึงจะเป็นเหรียญที่ระลึกที่จะจดจำไปอีกยาวนานและขอให้ใครก็ตามนะครับที่ได้รับเหรียญเหรียญนี้ไปไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทหารไทยที่อยู่ในตะเข็บชายแดนทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีขวัญและกำลังใจชนะศึกและทำกิจสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จครับส่วนพี่น้องชาวไทยนะครับที่ได้ร่วมบุญในรุ่นเหรียญพุทธมานนี้คุณได้มีส่วนร่วมในการมอบน้ำใจ ให้กับพี่น้องทหารไทยอีกด้วย ขออานิสงส์ของการร่วมบุญในครั้งนี้ ทุกๆ คนที่ร่วมบุญในการเช่าบูชาเหรียญพระหุรมาน ขอให้ทุกคนนะครับ จงเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู และสามารถพลิกชีวิต ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดก็ตาม ขอให้ผ่านวิกฤตเหล่านั้นไป และขอให้ลืมตาอ้าปากไปได้ทุกหนทุกแห่ง มีแต่ชนะชนะไร้พ่าย ไม่มีแพ้ผู้ใด เหมือนพหุรมานที่ชนะทุกอย่าง สาธุ